หลุดวิ่งแล้วครับสำหรับ Civic Type R บอกได้คำเดียวเลยว่าสุดยอดมากๆ วันก่อนผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัว Civic Type R ตัวโหด 330 แรงม้าอยู่เลยเนาะวันนี้เด็ดอีกรอบนะครับ เพราะว่ามีคนจับภาพนี้เลยครับ ภาพนี้จับได้ที่ประเทศไทยเราเองเลย แบบสดๆร้อนๆเลยครับ ถูกถ่ายเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาเองครับ เจ้าตัว All New Honda Civic Type R ได้พรางตัวมาอย่างดีเลยนะครับ ที่ประเทศไทยเราเป็นลายพรางแบบสีแดงที่เหมือนกับคลิปในต่างประเทศตอนที่เขาเอารถมาทดสอบวิ่งในสนามจริงครับ ดูข้างหลังแล้วมันชัดเจนมากเลยครับ ว่าตัวนี้คือ All New Civic Type R ดูสิครับล้อดำแบบดุๆไฟท้ายยาวแบบนี้ และด้านหลังก็เป็นแฮชแบ็กด้วย ดูด้านบนซะก่อนมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยแฮะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังอันมหึมา บอกได้เลยว่าใหญ่มากๆ นี่มันแบบรถแข่งชัดๆเลยครับ ถ้ายังไม่เท่พอลองมองลงข้างล่างหน่อยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าท่อ 3 อันตรงนั้นแหละครับ เหมือนกับไอพ่นเครื่องบินเลย อย่างเท่ไปเลยไหมล่ะครับ คันนี้เท่าที่เห็นเหมือนกับรูปคันจริงที่คลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ สวยเท่มากๆ เอาละครับ คันนี้มาในงาน Motor Expo 2022 นี้แน่นอนครับ ก็คือ 1-12 ธันวาคมนี้ จะมีการเปิดตัวแล้วก็เปิดขายเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ใครสนใจรถที่แรงขนาดนี้ อย่าลืมไปจับจองเจ้าตัว Civic Type R ได้เลยครับ ส่วนราคาเท่าไหร่อันนี้ต้องรอลุ้นในงาน เพื่อนๆคิดว่าราคารถคันนี้จะไปถึงที่เท่าไหร่ครับ ถ้าใครอยากรู้ข่าวสารอะไรอัปเดตแบบล่าสุดล่าสุดนะครับ อย่าลืมกดติดตามและถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ